วันนี้พาของเล่นใหม่ครับ มาเที่ยวที่สัตหีบกันครับ ก็วันนี้เรามายิงปืนที่สนามหนองกระจงนะครับ ที่สัตหีบนะครับ ก็ เอาเจ้า scope สองเป้าตัวใหม่ของ Nikon มาทดสอบกันนะครับ เจ้า scope สองเป้าตัวนี้ก็คือ Nikon Fieldscope ED ครับ จริงๆ ถ้าเกิดคนที่เป็นแฟน กล้องส่องทางไกล scope Nikon นะครับ คงรู้จักเจ้า Fieldscope ED ของ Nikon เป็นอย่างดีนะครับ สร้างชื่อเสียงมามากมายนะครับ แต่ว่า Nikon เนี่ยได้ เลิกสายการผลิต Fieldscope ไป ช่วงหนึ่งนะครับ ไปปรับปรุงแต่งหน้าทาปากใหม่หมดเลยนะครับ ออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อปลายปีนี้เองนะครับ ก็ เปลี่ยนสีใหม่หมดเลยเป็นสีดำนะครับ รูปร่างบึกบึนนะครับ อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยหน้าเลนส์วัตถุ หกสิบ มิลนะครับ ก็ ขนาดกระทัดรัดนะครับ เลนส์ใสมากนะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือมี option ในการต่อกับ เจ้า Nikon วันนะครับ กล้อง Nikon วัน มี option ต่อมากมายนะครับกับ Nikon วันนะครับ ซึ่ง scope Fieldscope ED เนี่ยจะแปลงให้ Nikon วันเนี่ยนะครับกลายเป็นเลนส์ tele นะครับ ปรับได้ตั้งแต่ เจ็ดร้อยมิลลิเมตรนะครับถึง สองพันสี่ร้อยมิลลิเมตรถ้าเกิดใช้กับ Fieldscope ED หน้า หกสิบ ตัวนี้นะครับ มีสำหรับการต่อ Nikon วันนะครับนะครับ เข้ากับ scope เจ้าตัว Fieldscope ED ใหม่ของ Nikon เนี่ยครับ ตัวแรกเนี่ยเรียกว่า ดี เอส เอ เอ็น หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นเลนส์ครับที่ต่อแทนก็คือหลักๆเนี่ยเราเราเราต้องถอดเลนส์ของกล้อง Nikon วันออกนะครับผม แล้วก็เอาตัวนี้ใส่แทนมันทำหน้าที่เหมือนเป็นชิ้นเลนส์ตัวหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปแทน ชิ้นเลนส์ตัวนี้มีความเด่นที่ว่าเอาการที่มาต่อกับเลนส์ตาของ scope Fieldscope ED นะครับหรือว่าจะเป็น scope รุ่นท็อปของ Nikon อย่างเช่น อี ดี จี เนี่ยก็ทำได้ง่ายนะครับ ก็เพียงแต่เอาครอบเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็หมุนล็อกนะครับ เท่านี้เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ใช้ง่ายมากนะครับ จุดเด่นอีกอย่างนะครับก็คือ ในการปรับ อัตราขยายเนี่ยนะครับ จะมีผลกระทบกับตัวกล้องเลย ถ้าเราเซตกล้องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มุมมองไงเนี่ยอัตราขยายก็ ปรับได้ง่ายนะครับ ภาพบนจอเราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันซูมเข้าซูมออกนะครับ แล้วก็ปรับโฟกัสก็ปรับตรงนี้นะครับ ก็ง่ายเช่นกันนะครับ นับว่าเป็นการที่ต่อ ดิจิสโคป นะครับ ระหว่างตัว Fieldscope ED กับ Nikon วันเนี่ยนะครับ ได้ลงตัวมากๆนะครับ เดี๋ยวคุณภาพภาพไปดูภาพกันครับ ว่ามันดีแค่ไหน option ที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการใช้เลนส์ของ ตัว Nikon วันเนี่ยนะครับ ส่วนมากที่มันมาเป็นชุด kit ก็คือเป็น สิบถึงสามสิบมิลลิเมตรนะครับ ก็มาใช้ตัว ดิจิสโคป รุ่น ดี เอส บี เอ็น วัน นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ทำหน้าที่ ต่อนะครับกล้อง ตัว Nikon หนึ่งเนี่ยเข้ากับเลนส์ตาของเจ้า Fieldscope ED นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ ถามว่าการใช้งานอาจจะไม่สะดวกรวดเร็วเท่ากับ ตัว ดี เอส เอ นะครับ แต่ว่าถ้าติดไปแล้วทีเดียวเนี่ยก็ใช้งานสะดวกปรับเข้าเข้าออกได้ง่ายนะครับ ก็ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะเปลี่ยนเลนส์อยากจะไม่อยากจะถอดเลนส์ออกจากตัว Nikon หนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจ เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าเราจะลองเอาตัวนี้บันทึกภาพแล้วก็วิดีทัศน์ในการยิงทดสอบปืนวันนี้นะครับ ผลจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเจ๋งแค่ไหนดูกันครับ โดดลงมานี้
มันโดนไม่เต็ม
ใช่มันโดนไม่เต็มฟุ้งอยู่ข้างล่าง เหมือนมันลงเหมือนมันลงใกล้ๆพื้น
นิ่งกว่าเยอะ รวมแล้ว
ขาอยู่นะ มันเจอเจอมันไม่รู้ละ
ใช้แบบ